สำหรับสถิติการขายสินค้าตัวนี้นะครับ ดีมากๆเลย ขายไปแล้ว สองพันสามร้อย สองพันแปดร้อยสามสิบห้า โซน ก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชศักดาออนไลน์เมเกอร์นะครับ เป็นผู้สอนการขายสินค้าไทยไปต่างประเทศนะครับ ผ่านเว็บไซต์ ebay และ Amazon dot com วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับการขาย ebay มาฝากพี่น้องชาว ebay อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นคลิป การหาสินค้าขายดีนะครับใน ebay วันนี้ผมได้ทำ Data Mining นะ แล้วก็เจอสินค้า ที่ขายดีมากๆนะครับ สินค้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสินค้าสไตล์สกินแคร์ นะ แล้วก็เป็น สินค้า สไตล์เกาหลีด้วยนะครับ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่า สินค้าตัวนั้นก็คือนี่ครับ สำหรับสถิติการขายสินค้าตัวนี้นะครับ ดีมากๆเลย ขายไปแล้ว สองพันสามร้อย สองพันแปดร้อยสามสิบห้า โซน ก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ นี่เลย ถ้าให้ผมเดานะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกสกินแคร์นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น ครีม นะครับ กันแดดนะ เราก็บอกว่าเป็นครีม มอยเจอไรเซอร์ครีมนะครับ ก็น่าประมาณว่าเป็นครีมกันแดดนะ แต่สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นสินค้า เกาหลีนะครับ เพราะเราดูจากตรงนี้นะฮะ นี่เป็นสินค้าเกาหลี วันนี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จนจบนะครับ ผมมีบอกด้วยว่าสินค้าตัวนี้ อยู่ที่ไหนนะ ที่สำคัญอยู่ในเมืองไทยด้วย นะ เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับ ผมพาไปดูสถิติการขายของเขาก่อนนะ ตัวนี้ขายไปแล้ว สองพันแปดร้อยสามสิบห้า โซใช่ไหมครับ ลองเข้าไปดูนะว่า ล่าสุดเขาขายเมื่อไหร่ อยากจะบอกว่านะครับ ขายทุกเดือนแล้วก็แต่ละเดือน ขายทุกวันนะครับ ถ้าเราไล่จากเดือนเอาแบบว่า สามเดือนล่าสุดนะครับ ตั้งแต่เดือน เนี่ยนะครับ เดือนกรกฎานะฮะ มามีขายทุกวันนะครับ กรกฎา สิงหาก็ทุกวันเหมือนกันนะ แล้วก็นะครับ เดือนกันยา ก็ทุกวันเหมือนกันนะครับ จนถึง วันล่าสุดนี้เลยนะ ก็สินค้าตัวนี้ขายดีแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ถนัด สินค้าประมาณนี้นะครับ ก็ลองหามาขายดูได้นะ นะ และที่สำคัญนะครับ สินค้าตัวนี้อยู่ที่ เมืองไทยนะครับ อยู่ขายใน Shopee ของเรานี่เองนะครับ ทุกคนก็ลองไป หาข้อมูลหรือติดต่อ แม่ค้าพ่อค้าใน Shopee ก็ได้นะครับ ลองเอามา ขอติดต่อเอารูปภาพนะครับ เพื่อเอามาวางขายก่อนนะครับ ขายได้ก็ ค่อยติดต่อเขาไปนะเนาะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะก็เป็นคลิปที่สอนเรื่องของการหาสินค้าขายดีนะครับ ถ้าคนไหนสนใจนะครับ อยากจะให้ผมเป็นที่ปรึกษาเรื่องของการ ขายสินค้าไปไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ eBay เนี่ย ก็ ผมมีข้อมูลติดต่อด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะทักแชทไลน์เข้ามาก็ได้ เนาะ ก็ตอนนี้สำหรับราคาคอร์สเรียนเนี่ยก็ถูกมากๆนะครับ ก็เป็นราคาคอร์สเรียนที่อยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า ถ้าวันนี้นะครับ หรือวิดีโอนี้นะมีความรู้แล้วก็ เป็นเรื่องราวดีๆ ทุกท่านดูแล้วได้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ